เมื่อคุณบอกให้เพื่อนไปฟาร์มของมานิดหน่อย เพื่อนเขาฟาร์มมานิดหน่อยจริงๆนะฮะ
What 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 เดี๋ยว
เอาแม่
เดี๋ยวทำไมมันเราเล่น Terraria นะเราไม่ได้เล่น Minecraft นะ
เอ้ยโย่แม่
นี
ระวังคาริเบอร์
่ episode 2เอาล่ะ
ฟาร์มมานิดเดียว
วันนี้เราจะทำอะไรกันเอ่ยแผน
วันนี้เหรอ
ใช่ วันนี้เราทำอะไรกัน
ตีบอสตัวแรกมั้ง
ว่าตัวแรกเหรอ ตัวแรกตัวอะไร
ไม่น่าได้ก็
ตัวอะไรวะ
ผจญภัยไม่น่าจะเป็น Desert Skirt แต่ว่าไม่เรายังไม่ตีบอสดีกว่าคนเราจะครบเลยนั้น
อ
วันนี้เราจะ
๋อใช่ วันนี้เรามีตัวละคร up ขึ้นมา
ได้หนึ่งคน
เพิ่มมาอีกคนนึง นั่นก็คือใครเอ่ย
เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเขาหรือเปล่าเป็นคำถามดี
นั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อุ้ย ดูดิมีสี่ขาด้วยอ่า
What สีขา
อ่า
อ่า
แอบมีแขนด้วย
ก็คือวันนี้เราจะตีบอสกันใช่ไหม
คีเปอร์ที่ไหน ใช่เอ้ยเขามาแล้วที่
อยู่สีแดงเลย อยู่สีแดงเลย
มัน
เกมชายหนุ่มผู้มากประสบการณ์
เฮ้ยคนคนนี้คือ
เฮ้ย
โจนี่นะคือโจนี่
ชอน
โจนี่
ก็คือเดี๋ยววันนี้เราสั้นๆก็คือเราจะไม่อะไรมากเราก็คือเราจะตีบอสเนี้ยนั่นเอง
เอ้ย ไม่แต่บอสไม่น่าตายเลือดเรามีไม่ถึง200ด้วยซ้ำ
เราเอ้ยเรามีคิดเราไปหาคิดตันเพิ่มได้นี่มีอยู่ในตัว5อันอยู่แล้วไง
โอ้โหมีอยู่5อันเฮ้ย ได้กูก็มี
เก็บไว้ในกล่องนี้นะ
มั้ง
เดี๋ยวไปไอ้นี่กัน
เราจะใช้
ไปหาของ
อ๋อมันเป็นอะไรแล้ว เออไม่ไม่เลยไม่ใช่ไม่จีโน่ การโอ้โหสีดีแล้วสีดีเลยแล้วไปดูเอฟสีดีไม่ดีทำไมเลยรายงาน
โอ้ไม่ได้เล่นนานจัด
เรียนนานจัด
มาตรหมดนี่ยากระดับไหนเนี่ย
ก็ระดับหนึ่ง
ระดับ8 ดาว
โอ้ย8 ดาว
กลับไปดูโทริโกะมา
เฮ้ยเหี้ย
ครับ
แล้วก็กินดูโทริโกะแล้วทำอะไรวะเป่ากิ่ง
<laughs> ใช่ โคตรหิวเลยตอนเนี้ย
เฮ้ยใครเล่นสายนี่ปะไอสายเวทเจอดอกไม้สีฟ้าละ
โอ้ยไหนๆก็อยู่ jungle แล้วฟาร์มของแต่ต้นเกมเล่นเล่นสายเวทก็ได้
จะบอกว่า <laughs> เล่นอะไรก็เล่นไปเถอะต้นเกมอะเพราะว่าของมันยังมันแบบมันยังไม่แบ่งสายกันขนาดนั้นอะ แบบมันก็แบ่งแหละแต่แค่แบบมันเลือกไม่ได้อะใช้ตามมีตามเกิดอะต้นเกม
โอจารีอาไม่ฟาเก๋ อ่า
เดี๋ยวฟาเก๋
อ่า
ฟิลอีวิลโอ้
มีอย่างเลยอะ
มันเลือดมันต้องเลือดเกินเท่าไหร่นะ
200 200เป๊ะปะ
แล้วใครมีเลือด200บ้าง
มี140
ไม่เป็นไรเว้ย
เฮ้ย เจมส์เลือดเท่าไหร่วะเจมส์
ร้อยเดียว
โอ้ยโชคดีทุกคนกูเลือด200คนเดียว
น่า
<laughs> เจอตัวเริ่มเห็นแล้ว
เดี๋ยวเว้ย
ถามนี่ไม่ถามนี่ไม่ได้จะโทษคนอื่นนะ อยากรู้มีใครบ้างจะได้โบยโบยใครไม่ได้เลย
<laughs> ไอ้นี่
แล้ว มีคนเดียวด้วย
อะไรวะ
ฉันอยู่หิมะ
เฮ้ยสวย โอ้
เสียงทางบ้านเล็กน้อย เฮ้ย
ดิ
คลิปที่แล้วบอกให้ถ่ายไปมีใครถ่ายถูกเปล่าไม่น่ามีคนถ่าย
ไม่ได้มีคนท้ายไม่มีคนเดิน
<laughs> ช่วงนี้เงียบเหงา 2 3
เดี๋ยว เออ
5 6 7นั่งเป็น engineering checking design
โอ้ยรักจัง
แต่ Feel Evil Eye นี่มันยังไม่มาใช่ไหม
ยังไม่มา
ยังไม่มา
ก็มันมาแล้ว ว่า
มาหาเรา
เอ้า
เอาล่ะ บอสตัวแรกในวันนี้เราขอนำเสนอ ตัวที่มีชื่อว่า The Eye of the Cthulhu นะฮะ
ยังอยู่ในถ้ำอยู่เลย
Radio
เอาล่ะฉันต้องวาร์ปกลับใช่ไหม
เดี๋ยวทำไมมันดูอ่อนแอจังอะ คือเลือดมันเหลือแค่นี้แล้ว เอโยเอโยเอโยเย
มาแล้วอ้อ ตายจะตาย
ฮิวหน่อยเพื่อน
เอยโยเบน
กดลงแล้วยิงมันอะแรงอยู่นะเพราะว่าอันนี้ใช้แค่โหมดหุ่นยนต์ในชุดอะโอ้โอ้โอ้โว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 ้แหว ยิงให้โดนยิงให้โดนพอวิ่งอย่าหยุด
300เลย 300เอ้า
เอ้ย
จัดเต็มไปเนาะ
จัดเต็มเลยเพื่อนกู
อุ้ย อุ้ยเนสต้า
หืม
ถ้าเขามึงสุ่มได้ไฟไฟใช่ป่ะเพื่อน
อะไรวะ
มึงสุ่มฮงไคสตาร์เดียวได้ไฟไฟใช่ป่ะ
ไอ้ใช่แล้ว
มานี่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 
อะไรวะ
กูก็ได้ไฟไฟ
ไหน เฮ้ย what
<laughs> ไฟ
มันทำอะไรได้เนี่ย
ปล่อยให้ปลา เอาไว้เป็นเหยื่อตกปลาแล้วก็เอาไปขายได้
What the hell
ขายได้ตังค์ด้วยนะนี่เลยคือการฟาร์มตังค์กูไปจับสัตว์แทบทุกชนิดมาขาย <chuckles>
กินยาเพิ่ม speed
แบบนกฮูกบินมานกแก้วมาคอ <chuckles> หมู <chuckles> กระต่ายทองคำปลาเต่า
ออโตบอทออโตบอทออโตบอท
เต่า jungle จับหมดเลยทุกชนิดจับมาแบบจับมาขาย อืม พ่อค้า
<laughs> โอ้ย
Autobot เลย Autobot เลย Autobot ไหมล่ะ
มียามองแร่ไหม
ไม่มีแล้วอ่ะ
เออ อย่ามองแล
เปิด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 กล่องเริ่มต้นอ่ะของเริ่มต้นมีให้อยู่นี่
ใช้หมดแล้วอะใช้แล้วก็ตายอะมันคือหมดแล้ว
จะ
โอ้สวีไอ้ยงั้นเราเล่นรีเวนเจนไหม
ไป
เอาเอาได้นะ
Suffer has begun.
ไม่ นั่นแหละ
Divergence has achieved. ไปขุดเหมืองกันเจมส์
สำรวจขวาละ
ด้านซ้ายถ้าจำไม่ผิด ด้านซ้ายพีระมิด
วันนี้ต้องสนใจ
นี่
ดีแล้ว
เด็กมาถึงปาก
เฮ้ยได้ดาบแล้วได้ของเมลีแล้ว
ไม่ได้แปลกใจอะไร เฮ้ยดาบอะไรดาบดวงดาว
ดาบดาว มีใครเล่นเม ลีปะ
Shut the fuck up. Shut the fuck up and give it to me. Shut up and give it to me.
<laughs>
เอ๊ะ ขุด obsidian อะไร หือ
โอเค
ไปก็ขุด obsidian โดนฆ่าตายไปเลย
เฮ้ยเจอฐานทัพหุ่นยนต์แล้ว
เฮ้ย รูท
โอ้ย
รูทเอ้ยฐานทัพไหนเป็นฐานทัพเล็กหรือฐานทัพใหญ่
เล็ก
เล็กหรือ เล็กเล็กเล็กงั้นก็โอเคไม่มีอะไรต้องเอามาก
เปิดประตูไม่ได้
ถ้าเป็นใหญ่ ถ้าเป็นอันใหญ่นี่ต้องเก็บไม่งั้นเหมือนคราวที่แล้วต้องไปสร้างเซิร์ฟเพื่อไปหาของใหม่เพราะว่า ของมันหาย
อืม แล้วฉันจะรูทของยังไงเนี่ย ติดไอ้ป้อมปืนเนี่ย
ก็ต้องไปขุดป้อมปืนออกขุดเลยแบบขุดเลยจริงๆเอา pickaxe ไปไล่ตีแม่งเลย แบบกดค้างไปเลย
โอ้ย ช่วงฟาร์มของและสำรวจ jungle เตรียมสู้บอส Eye of Cthulhu
Obsidian มั้ง
ใช่ใช่ใช่
ใช้ silk กับ obsidian ก็ถึงจะมี extra ต้อง
โอ้ย ตาย
โอ้ย อืมอืมอืมโอ้ย slime กี่ตัววะน่ะอืม อืม
ครับกล่องเพิ่มเลย
แบทแมนแบทแมนอ่ะ โอ้ย slime เนียนนี่ slime มั่ง black slime มั่ง อืม เรียบร้อย jungle slime เอ้ยโย
รู้ของได้ยังอะ
เอ้ย ได้ละทุบได้ละทุบได้ละ โอเครูท
มีอะไรบ้างอะ
มีไดนาไมต์4อัน <laughs>
What
เอาไหม ไดนาไมต์ ก็จริงๆมันต้องไป
อ่าแล้วไอที่ผลิตแบตเตอรี่เอาไหมเนี่ย
เฮ้ยไม่ใช่อันนั้นมันไม่ได้เป็นตัวผลิตไม่ใช่เหรอ
อันนี้มันคืออะไรอะเรา
อันนี้มันผลิตอันนี้เอาไว้เก็บเฉยๆ
เก็บเหรอไม่รู้
ตัวผลิตต้องเป็นไอ้นี่ใหญ่
charging อ๋อ ที่ชาร์จอะ
อืม เดี๋ยวกลับไปให้ตรงทางเดิมเหมือน ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนั่นตัวอะไรอ๋อแซลมอน
Summoner แบบ manual อยู่เนาะ
Yeah, I know. I used it before, I know. รีบขุดก่อนยาหายใจใต้น้ำจะหมดเวลา ไปเลย
สองเท่า
แก๊สแก๊สแก๊ส แก๊สโซดา โอ้ลาวา โอ้ เดี๋ยว คาดว่าด้านล่างเราต้องมีลาวาแน่นอน เฮ้ย เพื่อนเราเห็นสิ่งนั้น
<laughs>
มันน่ากลัวซะเหลือเกิน เราไม่มีน้ำหล่อเลี้ยงตัวเองแล้ว หากเราเจอลาวาอีกเราจะอันตราย น้ำเราหมดแล้ว
แห้งเหือด
แล้วทำไมของเดฟมัน X
โอ้
มัน X เฮ้ยโครงการถึงนรกสำเร็จ เฮ้ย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  เฮ้ย <chuckles>
เนี่ยเรียบร้อยละ
ไปกดโดนปุ่มอะไรมันขึ้นมาโอเคไม่เป็นไรโครงการเสร็จสิ้น Mission complete get back home
ไปเดี๋ยวรูดของด้วย
รู้เลยรู้เลย
อ้าวไม่ทันได้ดูแล้วตายแล้วเออ
<chuckles> รู้เลยรู้เลยเป็นยังไงรู้เลย
ได้นี่มาแล้วเชฟ
โดนมันรู้เลย อ๋อ
นี่
บอก
ฮัลโหล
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 เอ้ย I am back
อ๋อ yeah
อ๋ อ you are black
<laughs>
เล่นวงนี้ออกสื่อได้ด้วยเหรอ
<laughs>
เราก็ตัดออกไง
อย่าพูดคำนั้นออกมาพอ no end
อุ้ย สนามไม่วอปได้
มันไม่ได้ว่า
เชฟเราต้องขุด
เออ
obsidian ใช่ไหมทำแหวนกันไอ้นั่นอ่ะ
เออ อืม ไม่ของ summon มันต้องทำชุดไอ้นี่ชุด obsidian
พี่ใจเย็นเศร้าเศร้าเศร้า
ชุดเป็นชุดสาย summon นี่ ชุดสาย summon ใช้20 obsidian 20 20 20 60 obsidian
โอเคเดี๋ยว
มีอยู่61ใช้60อืม แล้วก็ใช้ไอ ใช้ของที่ drop จาก Eye of Cthulhu แล้วก็ Silk
โอเคก็แปลว่าเราต้องตีไอคอตลูกันเนาะ
ใช่ดังนั้นของนี้ก็ต้องไว้ใช้อีกไว้เก็บไว้ใช้อีกนานกว่าจะได้ใช้ ของที่เราจะ
แล้ว
craft ได้ตอนนี้ก็คือObsidian Skull ที่จะเอามาไว้Immune to burn
คือ ไม่บอกว่าเราสามารถเอาฮาคิดต่อไปคราฟ ไอ้นี่ได้เว้ย มันคืออะไรวะ มันอารมณ์แบบคล้ายๆกับ แวมไอมีดดิโออ่ะเออที่ไว้ดูดเลือดได้ เออแต่มันมีดดิโอ
ฮะ
ค่อนข้างกาก
Hard ฮะ Hard Crystal อะนะ
เออมันลองไป search ดูดิ
อ๋อไอโชไอ Monstro Knife อะนะ
มันจะคราฟ มันอะไรได้มั้ย
คือมันกากกว่ามีดดีโอใช่ป่ะ
ใช่มันกากกว่า
โอ้เป็นเวอร์ชันต้นเกมของ Melee ว้าวแต่ไม่
อ๋อโอเคมาฉันมี obsidian อยู่200อันละ
What the fuck
ไปขุดมา เนี่ย
How to
พวกกี่อันนะ2 ล้านเลยเพื่อนเป็นล้านเลยอะ
<laughs> เป็นล้านเลยเหรอพี่ไม่ใช่200ทางนี้ใช่ไหมลงไปนรกใช่ไหม
<laughs> ถามทำไมอย่าไม่ใช่อันนี้ดิ ไม่ใช่อันนี้เนทผิดซอยเปล่าเพื่อน
ในทาง ถูกซอยดิทางนี้แล้วก็ตรงลงไปด้านล่างนิดนึงถูก
ไม่ถูก
ใช่ใช่ซอยนี้เปล่าวะใช่เออถูกแล้ว เฮ้ย
อ้าวแสดงว่ากูมาผิดที่อะดิ
นึกก็ผิดซอยแล้ว
ไม่นะโปรเจกต์ ไม่เว้ยคือได้เวลาปิดรูนี้แล้ว
<laughs> วัด
ไม่ตรงใจอะมันไม่สวยกับที่เรามี ไอ้นี่อยู่ใต้บ้านเราเลยไม่โอเคสถาปนิกวิศวกรรมไม่ถูกใจ
โอ้ยเอาละ
เออ
เดี๋ยวเวลาลงสู่นรกวิ่ง
ใครต้องการ light crystal 13อันกรุณาไปเอาที่กล่องแรกแล้วกันนะ
กี่อันนะ
อ่ะ
13
obsidian key ไม่มีชิบหายละลืม
โอ้ย skeleton นะเพื่อนใจเย็น
คุณฟังไม่ผิด13อัน
เฮ้ย หาอะไรเยอะวะ เนต้ามีครบยังอ่ะ
ยังไม่ครบมีอยู่สองมีเลือดอยู่200อ่ะ เฮ้ยไอ้เหี้ย
แบ่งกัน
ว้า
เอาไปเยอะเลยเนต้า
ตรงทางขุดเมื่อกี้มันไอเนี้ยไออะไรวะมันเนี่ย
เอ้ย เอามาสักครึ่งนึงก็ได้
เออเนต้าเอาไป7 อันเลยเราเลือก220แค่เท่ากันพอดี
โอ้
ไป เราพร้อมเรียกบอสตัวแรกกัน
340 นี่ไม่ได้สร้างสนามเลย ไม่ต้องใช้หรอกมั้ง
ก็
อืม มาพอดีเลย
โอ้โห ปั๊มเงิน
I am สุลต่าน
เฮ้ย <laughs> ไอเชฟครับปืนได้ไอเชฟมีปืนแล้ว
ซื้อมาเนาะ
<laughs> ซื้อมาแล้ว
It's my money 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 money
ไปเลย summoner ของฉันทั้งหมด4ตัว
money ปัญหาคือมันมองไม่เห็นศัตรูเนี่ยแหละศัตรูบางครั้งมันตัวใสๆ
อยู่ในบ้าน
เนียนๆ ผมรับศึกตรงกลางครับ
โอ้ย
มีคนติด
เฮ้ยโยโย่ เออว่ะ เออว่ะ เฮ้ยไม่มี scrap อะ scrap อยู่ไหนวะเน็ตมี scrap ไอ้พวกหุ่นยนต์ไหมนี่ไงอยู่ในกล่องกู
ไม่มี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 เลย
เพียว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 
มีอีกปะ
เฮ้ยเมียจะบอก
อืม
ว่า
เล่นไปด้วยแต่เราไม่เข้าดิสเดี๋ยวสักแป๊บนึง
ได้ได้
ได้
ได้ได้ เอาโยนให้แล้ว
ทำอะไรก็
กดลง
ในเกม
ได้ อ่า โอ้ยโอ้ my
โอ้ยออโตบอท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 
god เฮ้ยหมดพลังแล้วกลับเป็นร่างใช้ดาบเลย อืมอืมอืม อีเวนต์อีเวนต์ Slime Fall เฮ้ยไม่ work เก็บไว้ตอนจบบอสจะมา เฮ้ยเราอย่าลืมว่านี่เป็นไอ้นี่โหมดเอ้ยอยากรู้ไหมว่า Death Mode มันยากขนาดไหน
ขนาดไหนอ่ะ
เราเปิดได้ปะได้ดิแต่บอกไว้ก่อนว่ายังไงก็แพ้แบบ100%เลยนะถ้าเปิด
ซอมบี้ตี
Death Mode ตอนนี้คือเราจะแพ้บอส100%
เฮ้ยงั้นก็ไม่ต้องเปิดนะ
เราจะรอชนะบอสก่อนสักรอบนึงแล้วค่อยเปิด
ไม่เปิดเลย
เฮ้ย ให้คุณผู้ชมดู
ไม่อยากลอง
ความ คุณอาจจะไม่อยากรู้ท่านผู้ชมอาจจะไม่อยากรู้แต่ผมอยากรู้ โอ้กระสุนนัดละกี่บาทนะลืมนับแล้วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยอ๋อตกใจนึกว่าพิงกี้ นึกว่าเห็นพิงกี้บิดกระโดดมา โอ้อเมริกาโย This is fucking American.
อเมริกา
Oh yo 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 man yo man yo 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 fuck yo oh yo yo <laughs>
โย เจ็บเจ็บเจ็บ
yeah that's what I like one that เดี๋ยวทำไมมันเป็น เอ้ย yo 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 หมอหมออยู่ไหน หมอ <laughs> หมอตายแล้ว
หมอตาย
11วิ11วิ
โอ้
11วิแต่
ยไม่ไหว
โอ้ลงไปหาใครเอ่ย ไม่รู้มัน
ลงไปหาเจมส์
อ่า ไม่ ไม่จริงหรอกไม่รู้ว่าเลือดบอสมันไม่ขึ้นแล้วอะ แย่จัง เราประมาทมัน คิดผิดที่ลากเข้าบ้าน อยู่ๆมาเสกไอ้นี่น้ำแข็งมาสลามน้ำแข็งใครจะคิด ปกติมันจะไม่แบบไม่คิดว่ามันจะมีไอ้
โอ้ ย
แบบสลามไม่คิดว่ามันจะมี slime biome ไหม เฮ้ย lightsaber อืม ปามีน
โอ้ ทิ้งเจลได้เยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะพิงเจลด้วยเหรอหรือเจลธรรมดา
เออ ทิ้งเจลเลยเฮีย 42อัน
ดู พิงเจลมันออกจากพิงกี้ไม่ใช่เหรอแสดงว่าเราต้องเจอพิงกี้ไปสักตัวหนึ่ง
drop 42อันเลยเหรอ
ตอบเยอะอยู่ คือเมื่อกี้อัดเลดกับอะดรีนาลีนแทบไม่ได้ใช้เลย ต้องเรียกว่าไม่ได้ใช้เลย
เฮ้ยของสายลกเจมาละ
ต้อง
อ้าว
อ๋อ
อ้าว